เส้นทางสายบุญนั้น ไม่ได้มีอุปสรรค ไม่ได้มีขวากหนาม ไม่ได้มีสิ่งใดที่จะมาทดลองบารมีหรือทดลองความอดทนของเราแต่อย่างใดเหมือนที่ใครๆพูดว่าการจะสร้างสมบุญหรือจะสร้างบุญใดๆก็ตามแต่เนี่ยมักจะมีมารผจญมีอุปสรรคมาให้เห็นมามีขวากหนามมาอยู่ตลอดเวลา แท้ที่จริงความจริงแล้ว เขาไม่ได้มีอะไรมาทดสอบเรา แล้วก็ไม่ได้มีขวากหนามไม่ได้มีมารมาผจญนะครับ ถ้าเราคิดดีๆมองด้วยเหตุและผลหลักการทุกสิ่งทุกอย่างให้ชัดๆสิ่งเหล่านั้นคือสิ่งอัปมงคล ตามสันดานของแต่ละคนถ้ามีคนมาผจญเรา อย่าคิดว่าเป็นมาร เพราะมารไม่ได้มีกายหยาบมารมี แค่กายทิพย์เหมือนภูตผีปีศาจเหมือนวิญญาณนั่นคือมาร แต่ คนเรามักจะเหมารวมพอจะทำบุญสร้างบุญตัวนี้แล้วไอ้คนนู่นมาด่าคนนี้มาใส่ร้ายคนนี้มาให้ร้ายคนนี้มานินทามาป้ายสีนู่นนี่นั่นต่างๆให้เราเสื่อมเสียและเสียหายต่างๆนะให้คนที่เขาร่วมบุญกับเราหรือให้คนที่เขากำลังที่จะมาร่วมบุญอนุโมทนากับเราเป็นเจ้าภาพนู่นนี่นั่นกับเราเนี่ยเสื่อมในความเป็นเราให้เสื่อมศรัทธาเราและไม่ให้มาร่วมงานสายบุญกับเรานั่นหมายความว่าไอ้ตัวนั้นไม่ใช่มารนะครับไอ้ตัวที่ว่าเราใส่ร้ายเราไม่ใช่มารนะครับ ให้คิดง่ายๆครับให้คิดว่าไอ้ตัวนั้นน่ะ เป็นตัวอัปมงคลเป็นตัวอัปปีที่มีตัวตนอยู่ในโลกใบนี้เพราะฉะนั้นแล้วผมอาจารย์คิง บอกชัดเจนเสมอว่าการทำบุญไม่ได้มีมารมาผจญการสร้างสมบุญสะสมบุญไม่ได้มี มารมาผจญแต่อย่างใดไม่ได้มีสิ่งใดมาทดสอบเราเพียงแต่ว่า เรานี่แหละเป็นสิ่งทดสอบของตัวเราเองว่าเมื่อเราเจอปัญหาต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นสายมนุษย์สายเทพสายครูบาอาจารย์ในสิ่งที่มองไม่เห็นนั้นเราจะ มีความตั้งมั่นแน่วแน่ และก็เดินฝ่าไปได้มากน้อยเพียงใดแต่ถ้าเราเจอคน มาใส่ร้ายป้ายสีทำให้เราท้อใจเราก็จะไม่สามารถสร้างสมบุญสะสมบุญหรือสร้างบารมีสร้างกุศลได้แต่ถ้าเราคิดว่า คำพูดการกระทำของบุคคลที่ไม่ชอบขี้หน้าเรามาใส่ร้ายป้ายสีเราต่างๆนานาเนี่ยให้เรามองว่านั่นคือเป็นสันดานเป็นจิตสำเนียกของคนที่ไม่คิดดีไม่ทำดียิ่งถ้าเขาเป็นครูบาอาจารย์ยิ่งถ้าเขาเป็นคนที่เข้าวัดทำบุญมีศีลธรรมเยอะกว่าคนอื่นมากกว่าคนอื่นตามที่ปากเขาบอกนั้นนั่นแสดงหมายความว่าเขาไม่เหมาะสมที่จะเป็นคนเดินในสายบุญเขาไม่เหมาะสมที่จะเป็นครูบาอาจารย์ใครเพราะการที่จะต้องมาเป็นครูบาอาจารย์ใครหรือเดินในสายบุญสะสมเสบียงบุญ นั่นย่อมมีจิตใจที่เมตตาโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่น ถ้าเขาขาดตรงนี้ขาดความมีเมตตาขาดความมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับผู้อื่น นั่นหมายความว่าเขาไม่เหมาะสมในการที่จะเป็นครูบาอาจารย์ใคร ไม่เหมาะสมที่จะเป็นต้นแบบหรือตัวอย่างหรือพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ในสายบารมีบุญกุศลต่างๆ ผมอาจารย์คิง วัชรกาล ชัดเจน 100% ต้องอาจารย์คิงเท่านั้นครับ